ผมณัฐวีพงษ์อาจารย์นะครับ ชื่อเล่นชื่ออัดครับ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัทมิชลินเป็น Zone Energy Expert ดูแลภาพรวมของการใช้พลังงานของโรงงานที่มิชลินในเอเชียครับ
ครับ ผมก็อานุภาพวงหนองเตยนะครับ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัทสมาร์ทคิวครับ ทำหน้าที่รับผิดชอบความ ความอยู่รอดของบริษัทครับ ผมเป็นเจ้าของบริษัทนี้ ก็ทำเกี่ยวกับเครื่องกดบัตรคิวครับอาจารย์ แต่เรียน วิศวกรรมเคมีมา
เราสองคนรุ่นสองห้ารหัสสองห้าสามสี่มีวิศวะจุฬาทั้งหมดเจ็ดร้อยคน นะครับก็เป็นรุ่นแรกๆที่เมื่อก่อนเนี้ยประมาณ สองสาม รุ่นก่อนหน้าเราเนี่ยจะมีประมาณสัก สามร้อยถึงห้าร้อย คนเท่านั้นเองก็เพิ่มเป็นเจ็ดร้อยคนมี มีสองส่วนก็คือส่วนที่เป็นภาคปกติเรียนเหมือนแปดโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็นปกติกับส่วนที่เป็นภาคค่ำที่เรียนเลิกสองทุ่ม
อืม
ก็เรียนอยู่ด้วยกันครับทุกกิจกรรมเนี่ยทำร่วมกันไม่ได้แยกภาคสมัยเรียนเราก็เป็นเป็นสตาฟเชียร์ด้วยกัน
ใช่ครับ
สตาฟเชียร์ด้วยกันคิด สคริปต์คิดธีมคิดงานต่างๆด้วยกัน
ทุกคนที่เข้ามาในสมัยนั้นเนี่ยจะได้รับแจก จะได้รับแจก หนังสืออย่างนี้ อันนี้เจ็ดหกรุ่นน้องเราที่เราทำให้น้องรุ่นของเราปีเจ็ดหกอันนี้ของเราใช้เอง ก็ต้องเป็นพี่เจ็ดสี่ทำให้เรา
อืม
ด้านหลังก็จะเขียนไว้ว่าเข้มเลือดหมูชมพูสด เลือดหมูรสชมพูจาง สะท้อนนะครับว่า จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเวลาไปที่ไหนเนี่ยครับก็จะเต็มไปด้วยเหล่าเลือดหมู ซึ่งมีอยู่ทั่วทุกประเทศทุกจังหวัด ครับเมื่อไหร่ที่มีจัดงานเลี้ยงรุ่นก็จะพบว่าวิศวะจุฬาเนี่ยไปเลี้ยงรุ่นมากกว่าใครเพื่อน นั่นความความหมายก็คือว่าเข้มเลือดหมูชมพูก็จะสดอะไรเงี้ยถ้าหากว่าวิศวะจุฬาไม่ค่อยไปหรือไม่ค่อยร่วมกิจกรรมอ่ะเนื่องด้วยปริมาณของคนเราก็เยอะอยู่ ถ้าไม่ค่อยไปหรือไปน้อยๆเนี่ยชมพูก็จะจาง <laughs> ความหมายอาจจะคล้ายๆอย่างนั้น
ไม่ใช่ความคิดอันนี้เป็นคำที่เจ้าพี่เสียเดชบุญนาคเป็นคนเขียนขึ้นมา
<laughs> มีความคิด เวลาร้องเพลงเชียร์นะครับ มันจะห้ามมีเสียงสอเสือออกมา เคยได้ยินพี่เคยได้ยินไหม อย่างเช่นนั้น
อันนี้อันให้น้องดูดีกว่าว่า เรามีการทดด้วยหนังสือเพลงเราไม่ใช่
เพลงอะไร
หนังสือเพลงเราไม่ใช่หนังสือเพลงธรรมดามีการทดใส่โน้ตใส่คีย์
อ่า ใส่คีย์อ่าใช่ครับ
อ่า ใช่
แล้วเวลาตบมือห้ามห้ามอย่างนี้นะครับ
ใช่
สมัยก่อนเราต้องตบมืออย่างนี้ อย่างนี้ครับ
วิธีการตบมืออ่า
นี่ แล้วสมัยผมเวลาวาร์ปเวลาบูมนะครับบูมคณะเนี่ยอาจารย์ปริทัศน์พันธุบรรยง บอกไว้ในชั่วโมงเรียนว่าต้องไปว้าไอ้ต้องไปบูมตั้งแต่สนามจุกอะครับ ถ้าที่นี่ไม่ได้ยินถือว่าใช้ไม่ได้
อย่างนี้แหละ
สิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งที่ที่จริงๆคิดเราคิดว่ามันก็สอนเรามาโดยตลอดก็คือพวกกิจการเกี่ยวกับรับน้องเนี่ยครับเพราะว่ามันก็ทำให้เราได้ได้ฝึกที่จะคิดหรือที่จะทำงานร่วมกัน
นี่ไง ร่วมกัน
นะ
ใช่
หลายๆอย่าง อย่าง ที่เราเห็นเนี่ยเวลาเรามีเราของวิศวะจุฬาในในในยุคที่ที่พวกเราเรียนอยู่เนี่ยนะครับก็คือ ทุกๆครั้งที่เรามีการรับน้องเนี่ย หรือมีการว้ากเนี่ยเราไม่ได้ว้ากตามใจเรา
อ่า
เราจะมีการกำหนดกำหนดสคริปต์ที่แน่นอนเลยว่าใครบ้างที่จะมีสิทธิ์พูด
อืม
ในกิจกรรมนี้มีคนพูดมีสิทธิ์พูดสิบคนแต่ละคนเนี่ยจะพูดอะไรบ้างแต่ละประโยคแต่ละคำที่จะพูดเนี่ย
อืม ใช่
จะต้องคิดมาตั้งแต่เมื่อคืนหรือคิดมาตั้งแต่เมื่อหลายเดือนก่อนแล้วว่าจะพูดคำนี้คำนี้ใช้ได้คำนี้ใช้ไม่ได้จะต้องมีมีการประชุมร่วมกันว่าจะพูดคำว่าอะไรแล้วประชุมเสร็จต้องส่งไปหารุ่นพี่รุ่นพี่ปีสองก็ปีสามก็จะมา proof ของปีสองปีสามก็ proof ปีสี่ก็ proof ของปีสามอีกทีหนึ่งหรือบางทีก็ส่งไปให้อาจารย์ proof อีกทีหนึ่งแต่ละคำพูดคือทุกคำเนี่ย อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นข้อแตกต่างของของที่จุฬากับที่อื่น คือเราไม่หนึ่งก็คือเราไม่พูดคำหยาบ สองก็คือเราเรากลั่นกรองทุกคำพูดและเรากำหนดคนพูดแน่นอนว่าว่าใครจะเป็นคนพูดคนอื่นที่ยืนเนี่ย มีอาจจะมีสองอย่างก็คือยืนเฉยๆเงียบๆหรือทำหน้าที่เป็นเอ็กโค
อืม
ถ้าเราเตรียมกันว่าคนนี้เป็นเอ็กโคเนี่ยคือเขาเหมือนกับเขาพูดนั่นแหละแต่จริงๆเขาไม่ได้พูดเขาเป็นเขาพูดซ้ำกับคนที่ถือสคริปต์
ก่อนนั้นใช่
เพราะคนที่ประชุมสคริปต์เนี่ยจะมีแค่มีแค่คนอยู่แค่ประมาณสักไม่เกินยี่สิบคนสิบกว่าคนในกลุ่ม worker เท่านั้นเอง นะครับก็อันนี้เป็นตัวอย่าง ตัวอย่าง
โอ้ย
รายงานการประชุม
รายงานสมัยนั้นเลย
ซึ่ง สมัยนั้นซึ่งเก็บไว้เก็บไว้ทุกเก็บไว้ทุกครั้งเหมือนกันครับระบบ
เป็นระบบดีเป็นระบบ
ครับ
มันก็
ตั้งแต่
เป็นระบบ
ฝึกมาตั้งแต่เรียนเลย
สมัยเรียนเลย
ครับก็
ก็มีการวางแผนกันล่วงหน้ามีวัตถุประสงค์ชัดเจนว่าจะเอาไปทำอะไรนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตึกตึกที่
อันนี้ก็เป็นการฝึกอืม
ครับตึกที่เป็นสมาคมศิษย์เก่าปัจจุบันเนี้ยครับเมื่อก่อนก็คือตึกกิจเขาเรียกตึกกิจการนิสิต
อืม
ก็จะเป็นที่ประชุมของเรา
อืม
ทุกครั้งเราก็อาจจะไปสิงสิงสถิตกันอยู่ตรงนั้นแล้วก็มันจะเป็นที่ที่ที่ปลอดถอดหูถอดตาคนล็อกประตูกันก็